ยี่สิบเอ็ดมิถุนาผมร้องลาอีกคน ยี่สิบเอ็ดมิถุนาผมร้องลาอีกคน คราวนี้มาสองคนกับทศพล ฮี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ
มาพาน
พอหยุดก่อน
อะไร
ทำไมไปลากนามสกุลถ้ายาวเหยียดอย่างนั้นล่ะพ่อ
<laughs> พอเชียร์เองนะเนี่ย
ไม่ต้องมาเชียร์คำนี้หรอกไปเชียร์คำอื่นนู่นเถอะ
ไม่อ่ะ
ลากถ้ายาวเดี๋ยวหน้าเขากลัว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เฮ้ยรุ่นนี้ยังมีอ๋อเหลออีกรุ่นพ่อเนี่ยบ้านผมก็เอ๋อเหลอกันหมดแล้วนะพ่อ
เฮ้ยบ้านะสิโอ้โห วายพจน์ทศพลสองคนรวมกันลาแทนลูกหลานทุกท่านทั่วไทย
โฟ เอสลงทุนชุดคู่บุญคู่บวชนางเออ เออ นางเออนาง เออ ไม่ได้โม อวดขอลาบวชแทนให้สองคนช่วยร้องให้ดังก้องทั่วไป เราเกิดมาเป็นชายถ้าบวชได้และดี
แทนคุณพ่อแม่ที่ดูแลเลี้ยงมาบวชสักหนึ่งพรรษาเราเกิดมาชาตินี้เป็นมงคลชีวิตที่เราคิดทำดีพระคุณพ่อแม่นี้สุดที่จะรำพัน
เราเกิดเป็นกายสมเป็นชายทุกอย่างอ้วนบางผอมบางแล้วแต่ร่างเรานั้น
ละมีจมูกคิ้วคางทุกอย่างเหมือนกันละมีไอ้นี่ไอ้นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เหมือนกันทั่วไป
พอ อะไร อีกเนี่ย อะไร
อะไรอีกแล้ว
อะไรเนี่ยไอ้นี่ไอ้นั่นเนี่ยพ่อมันกำกวมนะเนี่ย
อ้าวพลาดอีกแล้วเหรอ
ร้องให้ชัดๆจะๆไปเลยเดี๋ยวเขางงกัน
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
ละมีจมูกคิ้วคางทุกอย่างเหมือนกันมีแขนขานั้นเหมือนชายชะกันทั่วไป
อ๋อเหร <laughs> นึกว่าอะไร เป็นบุญหนุนนำสูงล้ำเลอเลิศพ่อแม่ประเสริฐเราควรเถิดทูลไว้กว่าจะยี่สิบปีจนเรานี้เติบใหญ่แม่เลี้ยงเรามาได้ควรบวชให้แทนคุณ
ทั้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเอยท่านก็หวังตั้งใจที่จะได้ผลบุญพี่ปานา นายจริงใจเกื้อหนุนท่านก็มีพระคุณที่ค้ำจุนเจือจานบวชกันปีนี้โชคดีทั้งหมดหรือจะหาไวยพจน์ไปแหล่สดทำควัน
หรือจะหาอีกคนละทศพลหิมพานต์ก็เป็นหมอทำขวัญสอนกันนานมา
โชคดีมีโชคทุกโศกอย่ามีได้บวชลูกคราวนี้ขอให้มีคุณค่า
ลูกไทยล้านไทยตั้งใจบรรพชาบวชสักหนึ่งพรรษา ทดแทนค่าน้ำนม
เออ เออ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 
พอ พอ พอ
อะไร
ก็มันจบแล้วนะน่ะ
อ้าว
จบแล้ว
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
เนี่ย ยังจะมาอ๋อเหลออยู่อีก
<laughs> ก็ชอบอะคำเนี้ย
จริงๆเลยอ๋อเหรอ